ก็ที่แอดมินได้ตั้งโพสต์ไว้ในโพสต์ชุมชนนะคะ ว่าคลิปนี้จะมาตอบคำถาม Q and A นะคะ ฉลองปีใหม่กันเลยทีเดียวนะ ก็ตั้งใจว่าปีใหม่นี้นะคะ จะลองทำอะไรใหม่ๆดู อย่างเช่นคอนเทนต์นะคะ ทุกคนอยากให้แอดมินทำแบบไหน หรือว่าอยากให้แนะนำเกมแนวไหนนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามทุกคำถามเลยนะ งั้นเราก็ไปเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ กับน้องคนนี้เลยนะ ชื่อจริงพี่ชื่ออะไรครับ อายุปัจจุบันเท่าไร และขอเกมแนวต่อสู้อวกาศจำลองสถานการณ์หน่อย ก็ในส่วนของชื่อจริงนะคะ อาจจะต้องสงวนกันหน่อยนะ แต่ชื่อเล่นนะพี่ชื่อบุ๊กนะคะ อายุปัจจุบันตอนนี้เลยนะคะ ก็คืออายุ ยี่สิบสี่ ปีนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าใครขอเกมแนวไหนนะคะ เดี๋ยวบอกเลยว่าแอดมินจะจัดให้ทุกคนทุกเกมกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็รอหน่อยนะคำถามต่อมานะคะ กับน้องคนนี้ พี่จะทำแค่จัดอันดับเกมเหรอครับ แบบว่าไม่ลองทำแบบเล่นเกมกับ เอฟ ซี บ้าง หรือว่าอนาคตพี่มีแผนว่าจะทำอะไรอีกไหม ขอตอบกันเลยนะคะว่าในปีหน้าเนี้ยแอดมินก็มีแผนว่าจะเล่นเกมดูนะคะ แล้วดูว่าทุกคนชอบเกมแนวไหนอยากให้เล่นเกมอะไรก็จะเล่นเกมนั้นอย่างแน่นอนนะ ส่วนการเล่นเกมกับ เอฟ ซี นะคะ บอกเลยว่ามีอย่างแน่นอน แต่ก็อาจจะสลับกันทั้งจัดอันดับเกมนะคะ หรือว่าเล่นเกมกันนะคำถามต่อไปนะคะ พี่ชอบเกมแนวไหน เกมไหนที่พี่อยู่กับมันนานที่สุด แล้วทำไมถึงเลือกทำช่องสายแนะนำเกม ต้องเล่าจุดเริ่มต้นกันก่อนนะคะ ตอนแรกอะพี่ไม่ได้จะทำเกี่ยวกับเกมมือถือนะ ตอนแรกที่ตั้งใจเปิดช่องมาเลยคือจะเล่นเกมไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ยังว่านะคะ พอเปิดช่องมาแรกๆมันก็มีเขินอายบ้าง เลยพูดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยล้มเลิกไป พี่ก็เลยไปดูว่าคอนเทนต์ช่องอื่นอ่ะเขาทำยังไงกันนะ แบบว่าให้คนดูเยอะๆ หรือว่าคนสนใจช่องเรานะคะ แล้วก็ไปเห็นช่องหนึ่งนะคะ ที่เขาแนะนำเกมเหมือนกันนะ ตอนนั้นก็คือได้รับแรงบันดาลใจ ก็เลยมาทำช่องในสไตล์ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการพูดหรือว่าข้อมูลอะไรแอดมินก็หาเองหมดเลยนะ แล้วพอเรามาทำสายนี้นะคะ ก็เริ่มมีคนดูเยอะขึ้นเยอะขึ้น จนไปถึงจุดพีคนะคะ ที่มีคนดูเป็นแสนคนเลยนะ หลังจากนั้นเราก็โอเค เราทำช่องสไตล์นี้ได้แหละ เหมาะกับเราที่สุดแล้ว ก็เลยทำจนมาถึงปัจจุบันเลยค่ะ แล้วคำถามที่ว่าพี่ชอบเกมแนวไหน ส่วนตัวแอดมินนะคะ จะชอบเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะ แล้วก็เหมือนที่บอกกันนะคะว่าชอบในสไตล์ Pixel Art มากๆ ถึงได้คอยแนะนำเกม Pixel Art มาฝากทุกคนกันบ่อยๆนั่นเอง แล้วเกมที่พี่อยู่กับมันนานที่สุดนะคะ ก็คือ Call of Duty นั่นเอง บอกเลยว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตามาบ้าง เพราะว่าพี่ก็เคยทำลงคลิปอยู่นะคะ แต่ถ้าทุกคนอยากให้แอดมินเล่นเกม Call of Duty นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ไปที่คำถามต่อไปเลยนะคะ แอดชื่ออะไร อายุเท่าไร เหนื่อยไหมกับการทำช่อง ขอตอบคำถามน้องคนนี้เลยนะคะ แอดชื่อบุ๊กนะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี และเหนื่อยไหมกับการทำช่อง พูดตรงๆเลยนะคะ ก็มีเหนื่อยบ้างนะ แต่อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบว่าเบื่อหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ตอนนี้คิดว่าการที่จะแนะนำเกมอย่างเดียวนะคะ อาจจะไม่ work เท่าเมื่อก่อน กลัวว่าผู้ติดตามแอดมินนะคะ หรือว่าน้องๆอาจจะเบื่อกันนะ ก็เลยคิดว่าจะลองทำคอนเทนต์ใหม่ๆดูนะคะ ด้วยการเล่นเกม หรือว่า cast เกม เล่นเกมกับ เอฟ ซี อะไรไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าน้องๆหนูๆคนไหนนะคะ อยากจะให้พี่ทำเกี่ยวกับเกมอะไรหรือว่าทำอะไรนอกเหนือจากเกมก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยนะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะในการทำคลิปในอนาคตนั่นเอง บอกเลยว่าช่องนี้จะอยู่ไปยาวๆเลยนะ ไปที่น้องคนต่อไปนะคะ ผมอยากถามว่าทำไมพี่ถึงมาทำช่องแนวนี้ แล้วพี่ไปเอาเกมมาจากไหนได้ทุกวันเลย จุดเริ่มต้นก็ตอบไปแล้วนะคะ ยังไงน้องก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะ มาตอบคำถามว่าพี่ไปเอาเกมมาจากไหนถึงได้ลงคลิปได้ทุกวันเลย ส่วนใหญ่พวกเกมมือถือเนี่ยนะคะ จะเปิดเยอะมากกว่าพวก พี ซี นะคะ หรือว่าคอนโซลอะไรอีกนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นค่ายเล็กค่ายใหญ่นะคะ ก็จะลง port ให้เล่นในมือถือเยอะมากๆ อย่างเช่นค่ายนั้นนะคะ มีเกมอัปเดตใหม่ พี่ก็จะไปเอาเกมมือถือนั้นน่ะมาแนะนำให้กับทุกคนในการเล่น แล้วก็ดูเรื่องระบบการเล่นนะคะ หรือว่าวิธีการเล่น ถึงได้อธิบายได้ละเอียดมากๆเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็มีบ้างนะคะที่ store ไทยบ้านเราอะยังไม่เปิด แอดมินก็ไปดู store นอกนะคะ ว่าเขามีเกมอะไรที่อัปเดตน่าเล่น บางคลิปก็จะมีลิงก์นะคะที่มาจากต่างประเทศนั่นเอง รวมๆก็จะประมาณนี้นะคะ ไปที่คำถามต่อไปกันเลยนะ เป็นคำถามยอดฮิตที่ทุกคนถามมาตั้งแต่แอดมินเปิดช่องกันเลยนะคะ ว่าพี่จะเปิดหน้าไหมสำหรับส่วนตัวแอดมินนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เปิด แต่อนาคตอะไม่แน่ ขอตอบสั้นๆประมาณนี้กันก่อนนะคะ เอาให้ทุกคนลุ้นกันดูว่าแอดมินจะเปิดหน้าตอนไหนนะคำถามต่อไปนะคะ แอดขอเกมเอาชีวิตรอดออฟไลน์อีกได้ไหม และแอดทำช่องมากี่ปีแล้ว ถ้าอยากได้เกมอะไรนะคะ เดี๋ยวพี่ทำให้แน่นอนนะ ช่องนี้แอดทำมาประมาณ สี่ ปีกันแล้วค่ะคำถามต่างๆนะคะ อาจจะมีซ้ำกันบ้าง แต่บอกเลยว่าแอดจะตอบให้ทุกคนเลยนะ อย่างน้องคนนี้นะคะ ถามว่าอยากให้พี่เปิดกล้องแนะนำเกมแบบพี่แป้ง เล่นเกมได้ไหมครับ ตอบเหมือนเดิมเลยนะคะ ว่าอนาคตมีอย่างแน่นอนนะ ทุกคนก็ต้องติดตามกันดูนะคะ ว่าแอดจะทำตอนไหนจะได้ไม่พลาดกันนะคำถามต่อไปนะคะ เกมน้อยกว่า หนึ่งร้อย เอ็ม บี มีไหมครับ มีเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวไว้แอดมินจะทำคลิปให้น้องๆเอาไปเล่นนะคะ มาคำถามต่อไปกันเลยค่ะ อยากรู้ชื่อแอดครับ อายุเท่าไร มีแผนจะทำคลิปแนวอื่นไหม เล่นเกมหรือว่า live stream อะไรแบบนี้ ตอบคำถามก็คือทำอย่างแน่นอนค่ะ แล้วน้องๆก็ยังสามารถ request ได้เลยนะ ว่าอยากให้พี่เล่นเกมไหนหรือว่าทำอะไร คอมเมนต์กันได้เลยนะ ส่วนการ live stream นะคะ อนาคตก็เหมือนเดิมเลย มีอย่างแน่นอนค่ะ บอกแล้วว่าปี สองพันยี่สิบหก นะคะ แอดมินมีแผนที่จะทำอะไรอีกตั้งเยอะแยะมากมายเลย แต่จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรบ้างนั้นนะคะ ทุกคนต้องกดติดตามกันรอดูได้เลยนะ เอาล่ะมาถึงที่คำถามสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับน้องคนนี้ พี่ชอบเกมแนวไหนครับ เหมือนที่บอกนะคะว่าชอบเกมแนว เอฟ พี เอส แล้วก็ Pixel Art มากๆเลยค่ะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษนะคะ ก็ชอบได้หลากหลายแนวนะคะ ถ้าเกมไหนแล้วรู้สึก spark ก็จะเล่นเกมนั้นน่ะนานมากๆเลยนะ ก็หมดคำถามกับโพสต์ที่แอดมินได้ตั้งโพสต์ไว้ในชุมชนกันแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีคำถามอีกหนึ่งคำถามที่ทุกคนถามมาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนู้น คลิปนี้หรือคลิปนั้นนะคะ ก็คือดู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 พี่มีแฟนไหมครับ พี่โสดไหม แล้วคำตอบของคำถามนี้ก็คือ พี่